พร้อมยังคะ โอเค ให้พูดถึงผลการแข่งขันวันนี้ก่อนว่ารู้สึกพอใจขนาดไหนที่เรามีส่วนช่วยให้ทีมชนะได้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าสำหรับตัวหนูนะคะ ถ้าฟอร์มตัวหนูเองก็คือยังไม่ดีค่ะถือว่ายังไม่ดีพอค่ะที่ ยังช่วยทีมได้ ยังแบบไม่ได้มากพออย่างเงี้ยค่ะ
เรียนรู้อะไรคะวันนี้มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขสำหรับตัวเรา
ค่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นการรุกมากกว่าค่ะที่ยังช้าแล้วก็ยังไปไม่ทัน ค่ะ เขินเลย
ค่ะสำหรับหนูก็ พอใจในกับตัวเองในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าก็ยังต้องมีข้อปรับปรุงแก้ไขอะค่ะในช่วงแรกๆเกมเราอาจจะแบบหนืดไปนิดนึงค่ะแต่ว่าพอเข้าระบบของเราเราก็สามารถทำออกมาได้ดีค่ะ
แล้วก็พูดถึงความพร้อมพรุ่งนี้หน่อย ที่เราจะลงสนามเป็นนัดสุดท้ายเป็นยังไงบ้างมั่นใจว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับคู่แข่งได้
สำหรับพรุ่งนี้นะคะเราก็ยังต้องแบบยืนยันที่จะเล่นระบบของเราให้ดีคือเตรียมทีมของเราให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยที่จะไปสู้กับเขาพรุ่งนี้ลดข้อผิดพลาดของวันพรุ่งนี้ทั้งเรื่องเกมเสิร์ฟหรือว่าจะเป็นบอลโต้กลับที่เรายังทำได้ไม่ดีอะค่ะก็จะไปซ้อมแล้วก็แก้ไขแล้วก็กลับมาปรับปรุงเพื่อจะแข่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเดี่ยวทั้งสองคนเลยได้ป่ะขอที่จะบอกแป๊บนึงยืนคู่
ได้
เกมวันนี้เป็นไงบ้างคะได้เปลี่ยนผู้เล่นลงไปแทบหมดครบทุกคนเลยเป็นรูปแบบเกมมาเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็เกมวันนี้นะครับทีมเราเองนะครับก็ต้อง เล่นในสภาพของมันหนืดนิดนึงนะครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ทางอินโดนีเซียนะครับมีเกมรับที่ดีนะครับรวมประกอบไปด้วยกับการผิดพลาดของเราด้วยนะครับในเรื่องของการบล็อกและการ defense ที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขครับผม
ให้พูดถึงฟอร์มของน้องนิชาหน่อยได้ไหมคะวันนี้น้องค่อนข้างโชว์ผลงานได้ดีแบบ ถูกใจแฟนบอลและแฟนกองเชียร์เลยอะไรเงี้ยให้พูดถึงน้องหน่อยว่าแบบเป็นไปตามที่ฝึกซ้อมเป็นไปตามที่โค้ชวางไว้ตั้งแต่แรกไหมคะ
สำหรับนะครับที่เราได้ทดสอบเด็กนะครับเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรา พอใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็มีข้อผิดพลาดอยู่นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามไปทดสอบนักกีฬาทุกคนนะครับในเรื่องของการเล่น ว่าเขาจะมีศักยภาพที่เราจะไปใช้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความพยายามหรือความมุ่งมั่นของเขาแล้วก็นำมาใช้กับสนามจริงเนี่ยมันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
โค้ชครับการใช้ชุดผสมแบบนี้นี่เป็นที่พอใจไหมครับสำหรับรุ่นพี่รุ่นน้องที่เราเสริมเข้ามา
จริงๆก็อยากผสมให้มากกว่านี้นะครับแต่ในเรื่องของโครงสร้างพอเกม มันมีการหลุดนะครับเราก็ต้องปรับเรื่องของโครงสร้างกลับมาให้มีความแน่นอนก่อนนะครับไม่งั้นเกมจะเล่นยากครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับเรานะครับ ถ้าเทียบฟอร์ม 2 แมตช์ของเวียดนามแล้วนะครับเขาค่อนข้างดีนะครับ แต่เราก็ไม่ประมาทเขานะครับ เราก็พยายามในเรื่องของ ทำกลยุทธ์ของเรากับการเล่นของเราให้เต็มที่ครับผม
แล้ววันนี้เพียวลงเต็มเลย อาการบาดเจ็บ 100%ยังคะ
ก็ดีขึ้นเยอะครับ ก็อยากให้เขาได้กลับมาสัมผัสกับเกม แล้วก็เรื่องของเกมของเขามันห่างไปนิดนึงนะครับ ก็ทำให้เขาฟื้นสภาพนะครับ แล้วก็เหลี่ยมในการเล่นมากขึ้นครับ
แล้วพอใจผลงานของดาวรุ่งคนไหนเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
ก็พอๆกันครับ ผม ขอบคุณครับ